นี่ก็คือบริเวณวัดท่าการ้อง ข้างในก็ประมาณนี้ เสียงจกดังมาก เขามีงานหรือไง พระเจ้าตากสิน ไป ตรงนี้ทำบุญโลงศพครับ ตรงนี้ก็เป็นเทวรูป พระพิฆเนศ หลายองค์มาก หลายปางมากครับ มีพระฤาษีด้วย มีพระเจ้าด้วยนะ ตัวนี้เป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพนะ ด้านนี้ก็หลวงปู่สุข ด้านนี้ก็ น่าจะเป็นหลวงทวด หลวงปู่ทวด ด้านนี้ก็หลวงปู่มั่น อันนี้หลวงปู่เงินครับ นี่หลวงปู่สด ตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่ากาหลอง เนี่ย ยินดีต้อนรับ คุณเลิศเกิดสุพรรณ ไม่มีตังมา มีจักรยานด้วยเลิศ จักรยานเก่า จักรยานโบราณครับ สนิมเกอะ เกวียนก็มี จักรยานก็มี ใน จักรยานโบราณ ก็ไม่โบสถ์เท่าไหร่นะแล้วเก่ามากแล้ว สามล้อ เกวียน นอน มันเลิศเกิดสุพรรณได้อะไรมากินอีกแล้ว กินอีกแล้ว กินทั้งวัน ตลาดน้ำวัดท่ากระร้องไปทางซ้าย เดินไปทางซ้ายครับ ไปทางนี้เหรอ ไปทางนี้ ไปทางนี้ นี่ข้าวสารกระจายทำบุญ
สะเดาะเคราะห์ต่ออายุให้กับตัวเองค่ะ โลงศพสะเดาะเคราะห์ต่ออายุให้กับตัวเอง เชิญด้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญทำบุญ ถวายโลงศพสะเดาะเคราะห์ต่ออายุให้กับตัวเองค่ะ โลงศพสะเดาะเคราะห์ต่ออายุให้กับตัวเอง เชิญด้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญทำบุญ ถวายโลงศพ
อะไรเป็นพระราหู
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟให้วัดด้วยนะคะ ขอให้รวยให้รวยค่ะ
อันนี้ก็มีป้ายบอกไป ตลาดน้ำ อันนี้ไว้หลวงพ่อยิ้มในโบสถ์ อันนี้ไปตลาดน้ำ นี่แหละ นี่แหละเนี่ยแหละ ไหน เนี่ย เดินข้างในนี่ <laughs> ชี้ไปเลยข้างบนข้างบน เข้าไปข้างในนี่เลี้ยวซ้าย ไปตรงนี้ โอ้หุ่นเยอะมากเลย <laughs> อืม อ่ะ อืม อืมไปเดินไป อืมอืม
ค่าดอกไม้ธูปเทียนนมัสการหลวงพ่อยิ้มด้านนี้นะคะ
อืม
ถวายสังฆทาน
อ่า แล้วก็ทำใจ
ศาลาไม้เก่าสมัยอยุธยาได้เลยค่ะ
ไป ก็ถอดเท้า เอา ถอดรองเท้าก่อน นี่เปล่ารองเท้าอยู่นี่ ไม่ดูเลย เดี๋ยวเราไหว้พระกันนะครับจุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับ จุดธูปจุดเทียนกับพระด้านนอกเสร็จก็ปิดทองด้านในครับ ไปปิดทองลงไปด้วยกันครับ ไปปิดทองกันครับ ไว้ขึ้นด้านนี้ ตอนนี้ก็ ปิดทองด้านนอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปกราบของหลวงพ่อยิ้มด้านในอุโบสถครับ ขึ้นกันไปเลย ธูปเทียนก็ให้จุดด้านนอกนะครับ ด้านนี้กราบพระได้อย่างเดียวนะครับผม ด้านในพระอุโบสถนี้ก็ประดิษฐานองค์หลวงพ่อยิ้ม ให้ประชาชนได้มากราบไหว้บูชากัน ในภายในอุโบสถนี้นะครับเดี๋ยวเราไปกราบพระกันครับผม ยกสิยกไหวนะ นี่ทางไปตลาดน้ำ ตอนนี้เรากำลังเดินไปตลาดน้ำ วัดท่าการ้องครับ ไม่รู้ว่าจะมี สินค้าหรือเปล่าครับไปดูกัน นี่วันธรรมดาครับวันพุธนะครับ ก๋วยเตี๋ยวผักหวาน20ดูสิมีตลาดน้ำเปล่า มีคนขายของเปล่าดูสิ นู่นไงตลาดน้ำ ไปดูกัน ดูตลาดน้ำก่อน ตรงนี้เป็นตลาดบกครับ ข้างในนี่เป็นตลาดน้ำ หอยทอด มีแม่ค้าอยู่ 3-4 เจ้า ส้มตำน้ำตก โอ้มีอะไรกินบ้าง อะไรอ่ะ กินเตี๋ยวไหม เอาไหมก๋วยเตี๋ยว เอาเส้นหมี่
เอาเป็นน้ำตกหรือไง
น้ำตกครับ
เอาหมี่ตกหนึ่ง
รสอะไร เหมือนกันนะเอาเหมือนกันครับ
เอาเหมือนกันเส้นหมี่ชามหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือ20
มาม่าน้ำตก
อยู่ที่ตลาดน้ำวัดท่าการองครับ กินอะไรมั่งเนี่ย เกี๊ยว เฟรนช์ฟราย ก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อยไหม ด้านบนเป็นตลาดบกครับ มีสองตลาดนะตลาดน้ำกับตลาดบก ตลาดน้ำกรุงเก่าครับผม
ฝนตกเหรอ
ด้านนี้เป็น ด้านบนเป็นตลาดบก นี่เป็นทางขึ้น ไปด้านบน นี่ประชาชนก็ยังมา ก็ยัง กราบไหว้บูชาพระประธานศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อยิ้มครับผู้ชมมาไหว้พระ
ก็ขอจบคลิป
ที่วัดกาล้อง
การไหว้พระทำบุญที่วัดท่าการ้อง
20
แห่งนี้นะครับ
นี่ก็ขอ
ถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
ก็
คนธรรมดาพาเที่ยวด้วยนะครับ
ชอบยังไงก็
ขอบคุณครับ
กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนธรรมดาพาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณครับ